กลับอยู่แล้ว ค่ะ อันนี้ P-SAVE นะคะ ติดตั้ง Toyota Mighty X ค่ะ ลูกค้ามาจากชลบุรีใส่หน้าเครื่องกับ P-SAVE 2 ตัว อันนี้เราวิ่งขากลับแล้วนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะ ลองฟังจากปากลูกค้าดูนะคะว่าดีมีความต่างไหม ต่างจากเดิมไหมครับ
ครับ ต่างจากเดิมครับเร็วขึ้นครับ
รู้สึกไหลดีขึ้นใช่ไหม
รู้สึกไหลดีขึ้นเหยียบคันเร่งดีขึ้นแล้วก็รู้สึกเสียงเครื่องเงียบขึ้น
เบา เสียงเครื่องเงียบขึ้น ห้องโดยสารเงียบขึ้น
ครับผม
มันไปตามเท้าแล้วเนาะ
เงียบขึ้นเพราะว่าปกติรถรุ่นนี้เสียงมันจะดังนะ อันนี้เสียงมันก็เลยเงียบขึ้นลงเยอะอยู่
เนี่ยรถเขาบรรทุกเยอะนะ แล้วก็ยาวด้วย มันก็หนักอะ่ะ
อ่า
เหล็กรถสมัยก่อนก็หนักเนาะ
ครับผม
ก็รู้สึกว่าเบาขึ้นนะ การทะยานตัวการไหลนะ
ได้
ใส่ไป2ตัวค่ะ
พุ่งเร็วขึ้น
เนี่ยพอกดปุ๊บมันก็ไปตามเท้าเลยเห็นปะ เดี๋ยวขับกลับชลบุรีเขาก็รู้แล้ว เนี่ยกดแล้วไปตามเท้าเลยค่ะ รอบขึ้นไวแล้วลงช้า นะอย่างนี้พี่เนี่ย พอกดปุ๊บรอบขึ้น แล้วพอเราเอาเท้าจากคันเร่งปุ๊บรอบยังไม่ลงเลยนะคะรถยังไหลอยู่
อืม
แล้วมันจะประหยัดน้ำมันค่ะ เรากดแตะไม่ต้องใช้รอบเยอะเลย แตะบางๆเดี๋ยวรถไหลเอง ขยันเป่าเปลี่ยนไส้กรองเท่านั้นยังไม่ถึง
เนี่ย ไม่ชอบโมรถไงครับเขาเลย
เขาชอบแต่งเดิมๆ
เดิมๆตรงไหนฮะ
นะคะ ข้างหน้าขวามือ
อ่าครับ
นะดีต่างเลยนะคะ รถเก่าเห็นผลดีเยอะ เบรกเบิกก็จะดีขึ้นด้วย และแอร์จะเย็นฉ่ำเร็วขึ้นด้วย เพราะหลักการเกียวอากาศลดความร้อน และเพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์ลดการสั่นสะเทือนได้ นี่ไหลเข้ามาแล้วไม่มีดึงเลยเนาะ
อืมเครื่องเย็นขึ้น
อ่ะเขาดูเห็นไหมเนี่ยใช่
เพราะว่าปกติมันจะชิดขอบเย็นขึ้นประมาณนิดนึงขีดหนึ่งก็ถือว่าได้ผลดี
นี่มึงติดไปเองนะ นี่มึงติดไปเองนะ เห็นปะ
ใช่ ก็ปกติวิ่งวิ่งช้ามันจะร้อนเพราะว่ามันโด
ใช่ใช่
นความร้อนแล้วก็ เครื่องมัน
กลายเป็นว่าอย่างกับรถพี่ปุ๋มเองอ่ะ
เครื่องเย็นขึ้นจริง
น้ำมาแทบไม่ค่อยได้เติมเลย
อืมเครื่องเย็น
หม้อน้ำแทบไม่ค่อยได้ดู
อืม
มันลดความร้อนได้จริงเห็นปะ
ครับผม
และเบรกก็กระหนับหนึบขึ้นแต่บางๆเองไม่ต้องย้ำเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม
อ่ะต่างเลย
เดี๋ยวผมเอาไปข้างหน้าแล้วดีกว่าได้กลับรถได้
เอาตามสะดวกเลยได้เดี๋ยวต้องถอย แค่นี้เองไม่มีดัดแปลงด้วยนะคะ ที่เห็นแล้วเห็นไหมแค่บีบสวมเองนะ
ดีดีอย่างนี้ดี
แล้วไม่มีหมดอายุและต่างทันทีด้วยตัวละ600 บาท อันนี้น้องก็ใส่2ตัวตามเครื่องยนต์ของเขานะคะ สนใจทักหาแอดมินหรือเพจร้านหรือร้านค้าได้เลยค่ะ มีจัดส่งและติดส่งเองได้ อ่ะโอเคต่อตรงนี้ก่อนก็ได้ ใช้ที่ฝ่ายแนะนำต่อนะ
ครับครับผม
ขอบคุณครับ ติด P-SAVE เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็วอร์มเครื่องไล่ควันค่ะ นะคะ ลูกค้ามาจากชลบุรีค่ะ มาติด Mighty X ใส่ไป2ตัว เราติดเสร็จแล้วเราจะวอร์มเครื่อง รุ่นเก่ายังเป็นเร่งสาย รถรุ่นเก่ายังเป็นเร่งสายพวกรถระบบไฟฟ้ารุ่นใหม่อ่ะมันเป็นเร่งไฟฟ้าแล้ว อันนี้ก็คือยังเร่งมือได้ พอเขาวอร์มแล้วเดี๋ยวไล่ควันเลย กำลังวอร์มเครื่องไล่ควันค่ะ ติด ไมตี้ X ใส่ P-SAVE ไป 2 ตัวค่ะ ลูกค้ามาจากชลบุรีนะคะ พออืดกดไปมากแล้วรอบเยอะกินน้ำมัน